สวัสดียามเช้าครับพี่น้องครับ คนบ้านนามื้อนี้กะมาท่งครับพี่น้องครับ ได้เวลาเก่าครับ ช่วงนี้ 8 โมงกว่าเลยครับ 8 โมงครึ่งแล้วพี่น้อง โอ้ย บ่แม่นทันได้ครึ่งดอก น่าสิเกือบๆ เพราะมื้อนี้ตื่นสายจักหน่อยพี่น้อง ขนาดตื่น 6 โมง 50 เลยนี่ เพราะว่าเมื่อคืนก็ฝนตกหมดคืนพี่น้อง ตื่นมาก็เตรียมนั่นเตรียมนี่ ช่วยออกมาได้ก็ 8 โมงพี่น้อง ช่วยมาฮอดก็เฮ็ดนั่นนี่ก็ 8 โมงครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ มื้อนี้ก็สิเบิ่งน้ำพี่น้องครับ อันนี้น้ำนี่ เส้นทางนี้เป็นน้ำป่ากับน้ำฮึมเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ลักษณะน้ำป่าน้ำฮึม เอารถลงมาได้บ่ เอารถลงมาบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ลงมานี่ก็คือติดแน่นอนนะครับ นี่ อันนี้ก็สิไหลมาไฮ่ใหญ่ครับ ออกจากไฮ่ใหญ่ก็ไปลงสา ออกจากสาก็พุ้นล่ะพี่น้องครับ ลงไปข้างล่างพุ้น ลงไปพุ้นก็เลยไปทางพุ้นก็สิเป็นหนองน้ำคำพี่น้องครับ ซึ่งคุ้นเคยกับคนบ้านนาอยู่แล้วเนาะ หนองน้ำคำ เพราะว่าพากันไปใส่เบ็ดใส่หยังพี่น้องทางพุ้นครับ อันนี้คือเมื่อวานครับพี่น้องครับ อันนี้คือเมื่อวานนี่คือกอไผ่นะครับ คือกอไผ่แล้วก็จัดการไอ้ เขาเอิ้นว่าหยัง เก็บเอาไม้ไผ่น่ะ มาเป็นแนวครับ แต่ว่ายังทันได้จัดระเบียบดอกครับ รออีกจักหน่อยก่อน ให้แดดออกก่อนพี่น้องครับ ช่วงนี้มันจื้น เฮาย่างมันก็สิเละ ตรงนั้นสิเละพี่น้องครับ มันต้องมีการปรับดินอีกนิดนึง แล้วก็เตรียมหลุมไว้ปลูกพวก เขาเรียกว่าปลูกเพิ่มพี่น้อง ปลูกเสริม ปลูกฟัก ปลูกแฟง ปลูกบวบเสริมในแนวบนครับ แนวบนให้มันเลื้อยมานำง่านี่ ให้มันมาโฮมกันอยู่นี่ แล้วก็ย่อยลงนี่ เฮาจั่งหาวิธีเสริมข้างเอาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเช้านี้ก็คนบ้านนาก็สิเก็บ <coughs> หาหน่อไม้ก่อนพี่น้องครับ หาหน่อไม้เสร็จแล้วก็สิเลาะเบิ่งน้ำนานิดนึงพี่น้องเนาะ เอาไฮ่นี่น้ำทันได้ขึ้นอยู่แหม บกอีก นี่พี่น้องครับ น้ำเคยไฮ่เต็ม ปกติระดับน้ำที่อยู่พี้เด้พี่น้องครับ อยู่หม่องไอ้ต้นไอ้หญ้าแดงพี่น้อง แต่อันนี้ก็คือระดับน้ำมันลดลงเนื่องจากว่ามันรั่ว เอา มื้อนี้ก็บ่เต็มเด้พี่น้อง จริงๆ ไฮ่นี่ต้องเต็ม ต้องเต็มกว่านี้เด้ เดี๋ยวค่อยย่างเบิ่งจักหน่อยก่อนครับ อันนี้มันบกลงอีกเด้นี่ แม่นบ่ เอ้ย บ่แม่นรั่วอีกแล้วติพี่น้อง เดี๋ยวย่างเบิ่งอีกจักหน่อยก่อน หาหม่องมันซึมก่อนบัดนี้ ซึมอีหลีพี่น้องครับ อันนี้คือตอนเช้า พ่อเพิ่นมาเลาะแล้วนี่ พ่อเพิ่นมาเลาะแล้วครับ อันนี้คือหน้าที่ประจำของคนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลยแหละครับ เลาะน้ำนา เบิ่งน้ำรั่วน้ำหยังเนาะพี่น้องเนาะ อันนั้นบ่ปานใด อันนั้นเป็นหม่องรั่วเก่าอยู่มุมน่ะ มันจั่งใดมันก็ต้องรั่วออกถ้ามันล้นครับ แต่ว่าถ้าปกติตรงนี้เนี่ย จั่งซี้ก็ซึมเด้พี่น้องนี่ อันนี้ก็ถือว่าน้ำซึมเด้เนาะ นี่ครับ ถามว่าหลายบ่ มันก็บ่หลายดอก แต่ว่าหมดมื้อมันก็หมดคือกันเด้นี่ ซึมพี่น้อง เรา <coughs> นี่ก็ซึมพี่น้องครับ นี่ก็ซึมครับ ถือว่าคันนาไฮ่นี่บ่ดีปานใด เอ๊ะ มันเพิ่งมาเป็นช่วงนี้เด้อนี่ อันนี้ก็ซึมตลอดแนวเลยพี่น้อง อันนี้รั่วครับ อันนี้รั่วออกนะครับ ซึ่งตรงนี้รั่วออกแล้วพ่อเพิ่นก็ปิดไปแล้ว อันนี้ก็รั่วนะครับ แนวนี้รั่ว แล้วก็มื้อนี้พ่อเพิ่นก็มาป้านปิดอยู่นี่นะครับ ก็สิเป็นของมื้อนี้เนาะ แสดงว่าพ่อเพิ่นอาจสิเห็นฮูอยู่นี่นะครับ โอ้ น้ำไฮ่นี่เลยบ่อยู่ เพราะว่ามันมีฮอยรั่วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คุ้มกัน ปีนี้คือว่ารั่วคันใหญ่บุ ทรงรั่วหลาย คันนี้ทรงรั่วคัก ก็เฮ็ดให้น้ำขาดไปหลายพี่น้องครับ ถ้าสังเกตช่วงแรกๆ น้ำมันสิล้นตรงนั้นเลยเด้ พอถ้าถึงช่วง เขาเรียกว่ากลางๆ คันนาเริ่ม เขาเริ่มอิ่มน้ำ พออิ่มน้ำปุ๊บ ฮูหนูเก่า หรือว่าฮูปูฮูหนูเก่ามันก็เริ่มที่จะ เขาเรียกว่าน้ำเริ่มซึมพี่น้องครับ น้ำเริ่มซึมแล้วก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น จนเป็นหม่องขาดหม่องหั้นเนาะ โอเคพี่น้องครับ อันนี้ก็ได้ฮู้นำพ่อเพิ่นนะครับ ปีต่อไปหม่องที่เราต้องเฝ้าระวังก็หม่องหั้นล่ะครับ โซนนั้น โซนที่พ่อป้านไว้อยู่ตรงกลางๆ นะครับ ตรงนั้นตรงหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกตรงหนึ่งครับพี่น้องครับ ตรงอยู่ตอไม้ตรงหนึ่งนี่ นี่ก็รั่วครับ สำหรับไฮ่นี่เด้อนี่ โอ้ อ่ะ โอเคพี่น้องครับ เดี๋ยวไปหาหน่อไม้ก่อนบัดนี้ อันนี้พ่อเพิ่นเฮ็ดไว้แล้วครับ เพิ่นมาจัดการแล้วครับ ต่อไปเฮาก็มาเบิ่ง ถ้าเฮาพ้อเฮาก็สิได้เฮ็ดซอยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้แนวน้ำล้นพี่น้องครับ ทรงหลายกว่ามื้อวานอยู่เด้นี่ นี่ครับ ทรงท่วมคันหลายกว่ามื้อวานครับ กะขอนมานี่กะสิลงพุ้นแหละพี่น้องครับ ลงไปข้างหลังพุ้น มันถ้ามันล้น ถ้ามันเกินมันก็สิล้นออกไปของมันเองเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ พวกปลาน้อยปลานั่นก็สิหาทางไปนะครับ บังเอิญว่ามันไปบ่ได้ครับพี่น้อง มันก็กลับตีกลับ ถ้าปลาใหญ่คือกันเด้ ก็สิมาเบือนหนีคือกันครับ หาทางไป ไปบ่ได้ก็กลับพี่น้องครับ บัดนี้ก็เฮาก็มาเบิ่งตรงมันเคยปริ่มพี่น้องครับ อันนี้คือคันคูเด้นี่นะครับ ตรงมันเคยปริ่มนะครับ นี่คือตรงนี้มันเคยล้นออก ปีนี้ก็จ่อแล้วพี่น้องครับ จ่อมาแล้วนี่ นี่จ่อเตรียมสิล้นแล้วนี่ อีกจักหน่อยก็ล้นแล้วพี่น้องครับ ถ้าเกิดมาแฮงๆ นี่ก็มีโอกาสล้นออกก็ได้ครับ ซึ่งถ้ามีน้ำไหลเมื่อใดนี่ก็ปลาบืนทันทีพี่น้องครับ ปลาบืนทันทีเลย ถ้ามีน้ำไหลครับ ตรงนี้เคยเฮ็ดทางนี่ ตรงนี้ก็เห็นบ่พี่น้อง ฮอยน้ำล้นเก่าเนี่ย นี่ ตรงนี้ก็มันเคยขาดนี่เห็นบ่ครับ อันนี้พ่อก็เคยปาไว้แล้วครับ ซองปองนี่ครับ อ่ะ โอเคพี่น้องครับ อันนี้ครับว่าเบิ่งแนว เขาเรียกว่าจุดเสี่ยงต่างๆ เนาะของนาครับ ว่ามันเป็นจั่งใด ถ้าจั่งใดก็คนบ้านนาก็สิได้ระวังแต่ละหม่องแต่ละหม่องไว้เนาะ เอานะครับ เอาสักสามลำพอพี่น้องครับมื้อนี้ โอ้ย มื้อนี้ก็สิได้แค่เตรียมไม้นะพี่น้อง เตรียมไม้แล้วก็ไปเก็บหน่อไม้แล้วก็เข้าบ้านนะครับ เพราะว่าเวลามันไล่แล้วครับ เนื่องจากว่าคนบ้านนาบ่ได้มาโดนนะครับ มา 9 โมง 10 นาทีแล้วพี่น้อง เอา มื้อนี้เป็น <coughs> บ่เคียมปานใดพี่น้อง เฮ็ดหยังกะทรงเป็นยากๆ นี่ก็ได้แผลแล้วหนึ่งแผล ได้อยู่ เอาละ นี่กำลังพอแกงพี่น้องส่ำนี้นะครับ เอา อันนี้ก็สิจิ้มตาอีกตัวนี้ อ่ะ นะครับ สองหน่อใส่กำลังพอแกงส่ำนี้ครับ นี่แหละ แก่อยู่พี่น้อง แก่อยู่ โอเค มื้อนี้ ครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่เป็นชิ้นเป็นอันปานใดครับ ได้มาเลาะเบิ่งนาที่พ่อเพิ่นป่านคันแทนาไว้นะครับ ว่าหม่องใดแน่ที่รั่วนะครับ สิได้ฮู้นำเพิ่น เฮาก็สิได้เฮ็ดเป็นเนาะ ในรอบหน้าหรือว่าช่วงฝนมาแฮงอีกนะครับ ตรงนี้ก็ซักค้างแล้วล่ะครับ ซักแล้ว โอ้ย บ่แม่นแล้วพี่น้องครับ ซักไว้เป็นแนวทางแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ให้มันใหญ่นี่พี่น้องครับ มะระขี้นกกำลังสิไปแล้วครับ บวบก็กำลังขึ้นมานี่ เพิ่นนี่กำลังสิมา เดี๋ยวหาค้างเพิ่นให้เพิ่นนะครับ เพิ่นก็สิไปของเพิ่นนะครับ ก็สิเบิ่งว่าแมงช่วงนี้ แมงก็สิมา เฮาก็สิเบิ่งระวังจั่งใดพี่น้องครับ อันนี้เวลาดูแลแมง อันนี้คนบ้านนาบ่เคยครับ ที่แน่ๆต้องเจอละนะครับ พวกฮอร์โมนเร่งพวกนี้ ก็สิได้สอบถามเบิ่งว่าจำเป็นบ่พี่น้องเนาะ นะครับ คันเฮาบ่ดูแลดี โอ้ย เบิ่งพี่น้อง นี่น้ำท่วมขัง อันนี้หึมแล้วพี่น้องครับนี่ ฝนมาอีกก็จักสิรอดบ่รอด อ่ะ พี่น้องครับ เอาเกือบลืมเสียม ว่าสิปลูกผัก ก็ยังบ่ทันแหละพี่น้องครับ อันนี้เปิดน้ำให้เพิ่นก่อน น้ำขังครับพี่น้อง น้ำขังเดี๋ยวมันตาย อ่ะ มา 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 มาก่อนน้ำ มาแล้วก็ไปทางอื่นก่อนนะครับ ว่าที่ปลูกผักก็บ่ได้ปลูกดอกพี่น้อง เพราะว่ามันเวลาเร็ว พอดีมื้อนี้ก็มีธุระครับ โอเค ก็ได้แค่หน่อไม้สามหน่อ จบพี่น้องครับ สำหรับเช้านี้ คนบ้านนาก็ขอเข้าบ้านก่อนเด้อนะครับ พ้อกันในคลิปต่อไปนะครับพี่น้องครับ พ้อกันยาวๆไปพี่น้องครับ อยู่กับคนบ้านนาไปเรื่อยๆครับ เนื่องจากว่า เป็นวิถีเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่าพาเฮ็ดแบบสูตรนั้นสูตรนี้ บ่แม่นพี่น้องครับ อันนี้คือไปเบิ่งเพิ่นมาแล้วค่ะ คนบ้านนาก็มาเฮ็ดต่อ ว่าเจ้าของสิเฮ็ดได้บ่ได้ เอาแบบใด แล้วก็เป็นวิธีก็คือ ตามผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นไปครับน้องครับ ศึกษาตามผู้เฒ่าเพิ่นนะครับ เพิ่นพาเฮ็ด เราก็เฮ็ดไป จนกว่าเราสิรู้แนวทาง เราจั่งมาประยุกต์ใช้เนาะพี่น้อง ประยุกต์ว่าเราสิเฮ็ดแบบใด จั่งสิแบบที่เราต้องการ แบบที่เราจะเฮ็ดจั่งซี้นะ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วโตเรานี่แหละครับ เป็นคนเฮ็ดเอง อ่ะ พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ